เป็นเด็กดีนะ อย่าดื้ออย่าซนนะครับ ขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยนะจากใครนะ ขอบคุณช้างจากพี่จ๊ะจ๋าช้างหมดข้อหรือยังนะ เป็นเด็กดีนะอยากให้มันเป็น
ใช่ไม่แต่
limited ครับ
ใครมีไว้ครอบครอง
เมนูเชียงรายของครับ แต่เสื้อ CNP ก็ผลิตออกมาเรื่อยๆตลอดนะครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ
จ้า
สวยงามแบบนี้เลย สีเขียว อันนี้มันสีเขียวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเสื้อที่ผมใส่ขึ้นคอน มีเสื้อตัวนั้นมันจะเป็นฟอนต์สีเขียวแล้วมันสวยมาก ผมชอบใส่ ก็เลยทำยังไงเราจะมีเสื้อแบบนี้ใส่ทุกการขึ้นคอนเรา เราก็เลยต้องทำแบบนี้ มีเสื้อมาขายเอง ขอบคุณช้างจากพี่จ๊ะจ๋าอีกครับ หมดข้อหรือยังถ้ายังไม่หมดก็มาเรื่อยๆเลยนะครับพี่จ๊ะจ๋า หนุ่มอุบลขอบคุณครับสำหรับรถตุ๊กๆคิดถึงนะคิดถึงเหมือนกันครับผมครับขอบคุณคุณจาค้าด้วยนะ อยากได้เสื้อแอดยังไม่ตอบโอ้แอดทยอยตอบแล้วนะครับ เดี๋ยว คือแอดมินตอนนี้เราทำงานหนักครับ ขอกำลังใจในการเรียนหน่อยสู้ๆครับสู้ๆนะ นี่ ฝ่ายแพ็คของนี่ก็จะมานั่งฟังผมพูดอย่างนี้แหละครับเขาก็นั่งตะมอตะแม่อยู่แบบนี้แหละ นั่งรอผมเลยแหละ นั่งฟังผมพูดอย่างนี้แหละครับเขาก็นั่ง TikTok เก่ามากเลยสวัสดีทุกท่านด้วยนะ
แบรนด์ถาวรเลยเหรอ
ขอบคุณร้านเฟชชี่สมายด้วยครับ
เฮ้ย
ใช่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 ที่ใส่อยู่น่าจะตลาดนกฮูกแหละ พี่เปิ้ลแมรี่ขอบคุณครับ
จ้าไม่เหรอ
หัวขักแต่หยดผา อย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอทีไร เป็นฉันกระวนกระวายทุกๆทีอยากจะบอกว่ารักเธอแล้วให้หมดแล้วตอนนี้ ฉันควรทำไง ดี มันเสียอาการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ25ธันโอ้ยไม่ธันวาสิมกราคมนี้ได้ฟังแน่นอนครับ พี่ปัก ไอ้ดนเอ้าไปไหนแล้วไปแล้วเหรอไม่มีอะไร ดนตรีของเรานะครับจะเป็นพี่ๆวงวาร์ป เป็นการ เรียบเรียงของพี่ๆวงวาร์ป นะครับ ขอบคุณช้างดาวพี่จ่าเอ๋ด้วยนะครับผมครับ photobook นุกไปโอ้มี photobook ด้วยนะ photobook กับปฏิทินนะครับ photobook นุกครับ ปฏิทินนะครับ สั่งเข้ามาได้เรื่อยๆเลยครับ ปฏิทินนะครับ ขอบคุณพี่วัส ขอบคุณพี่วัส พี่วัสสตอรี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่วัส พี่วัสสตอรี่ ขอบคุณครับ ตัวนี้ของเรานะครับ อันนี้เป็นสีขาวนะครับ สีขาวจะเป็นฟอนต์ตัวสีทองนะครับ เหมาะกับการเข้าวัดทำบุญ แต่ก็ใส่ไปได้ทุกที่ครับ ใส่ได้ เกือบทุกเทศกาลเสื้อสีขาวของเรา นะครับ
สีดำก็เข้าผับนะครับ
สีดำก็เข้านอน ใส่เสื้อไปนอน
เรื่องแขนไง
รอแอดมินนะครับ แอดมิน ผมแพนไปหาแอดมินแต่ละคนก็ได้เขาก็ทำงานแบบเต็มที่นะครับ นี่ พี่ก็ทำงานนะครับ แล้วก็เป็นแต่ละแผนกของพวกเรานะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ เป็นไง
ผมรอเดินไป
เอ้าเหรอ รอก่อนนะ
ไปดิ
ครับ โทษนะครับพี่
ขอบคุณสร้อยทองเพชรด้วยนะครับ ขอ กำลังใจหน่อยสู้ๆครับ รอแอดมินอ่านก็รอก่อนนะครับทุกคน รอหนูเก็บเงินก่อนได้ พี่เราได้เสมอ เดี๋ยวพี่ทำรุ่นใหม่ออกมา เพราะว่าช่วงนี้ว่างงานก็หัวก็จะเล่นเป็นพิเศษ
ทำการค่ะ
ไม่ค้างนะ ใช่ ไม่ค้าง สติกเกอร์ไม่มีขายนะครับ ไม่มีขายนะ อันนี้เป็น ของที่อยากแจกเพื่อ สัมมนาคุณ ทุกๆคนครับ แม้แต่แอดมินเราก็ยังไม่ได้สติกเกอร์ผมนะ ผมสั่งทำแค่230แผ่นนะครับ อีก1แผ่นจะเป็นของผมเอง นะ
โอ๊ตเอาออกมาแบบนี้
ผมอุตส่าห์นั่งรอสติ๊กเกอร์ไม่ไปไม่ได้เลย
เอ้า น่าสงสารจังเลย
โอ๊ตเอาออกมาแบบนี้
เจอ4 กุมภาพันธ์ที่บุรีรัมย์ไว้เจอกันครับ สำหรับคอนนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ต้องรอดู <laughs> เราเจอ4
รอสีดำ นี่
อืมทำนี่ เอาไปใช้
นานไหม
ไม่รู้เลย เกือบอาทิตย์อะของนุกยังไม่มาเลย เจอคนไปหมด ไม่รู้
ทำไมเสื้อพี่ปายขายดีจัง
อ้าว
ครับพี่ปาย
ตีแต่ นานทีได้ทำใหม่ไง เพราะว่าเสื้อปลาวานเรามัน
นี่ อันนี้ไม่ได้นะพี่
รุ่ นเดิมของเรามันก็หมดแล้วอ่ะ
อันนี้ เดี๋ยวรอพักไฟ
หมดแล้วเดี๋ยว
มันไม่พอ
ค้างเหรอค้างเปล่า
ใช่ครับล่าสุดผมค้างแล้ว ทักมาจ้าละวัน
เอาอื่น
อันนี้เราแอดมินไหน
ผมแอดมิน สำนักงานสิงห์
โอ้สำนักงานสิงห์สำหรับบัตรขายคอน
บัตรขายคอน
วันที่30เรานี้ครับ มีโชว์เซอร์ไพรส์พิเศษเซอร์ไพรส์พิเศษแน่นอนครับค้างบ่อยเหรอ เนี่ยผมไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยขอบคุณคุณไส้ ขอบคุณคุณรถเบนซ์ทีมคนชาติด้วยนะ บายบายทำไม อะไร ค้างเหรอ ขอบคุณพี่แป้งเปิดด้วยนะครับ
เต็มใช่ไหม
เติมเน็ตรายเดือน ได้จะมีสติกเกอร์มาอีก หัวผมตอนนี้กำลังแล่น อาจจะไม่ขายอาจจะเป็นแจกฟรีเฉยๆนี่แหละ นะครับ เพื่อตอบแทนทุกท่านที่ให้การสนับสนุน กันมาตลอดตอนนี้ก็ย่างเข้าสู่1 ปีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะ ขอนแก่นเริ่มหนาวแล้ว ขอบคุณช้างจากพี่ปุ๊กด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
พี่เอาของลูกไง
เสียอากาศไม่ทัน
เอา
ฉันควรทำยังไงดี มันเสียอาการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ ขอบคุณเลยยอจากพี่นนท์ด้วยนะขอบคุณครับ ใคร ถามทำไมแล้วใครอ่ะ อ๋อส่งดอกกุหลาบให้ ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบด้วยขอบคุณลูกโป่งด้วยขอบคุณของขวัญด้วยนะ คุณไอ้ ติซี่แมรี่ของครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทุกคนก่อนนะ เพราะว่าผมจะต้องไปเข้าฉากบ้านสิงห์สตอรี่แล้ว ยังไงก็ฝากติดตามผลงานพวกเราทุกคนเลยนะครับ 25 มกราคมนี้ได้ฟังกันแน่นอนครับ ได้เสียอาการเข้าฉากบ้านสิงห์สตอรี่แล้ว ยังไงก็ฝากช็อปของพวกเราด้วยนะครับ มีเสื้อของนักร้องเกือบทุกท่านเลย แล้วก็มีเสื้อ Sing Music 2021 ด้วยนะครับ แล้วก็วันที่ 30 นี้นะครับ เป็นมินิคอนเสิร์ตไลฟ์ 4.2 ของพวกเรานะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะ เป็นคอนเสิร์ตที่พวกเราตั้งใจกันทำมากเลยนะ แล้วก็